On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง The Walking Diary วันนี้นะคะเรามีเพื่อนมาร่วมด้วยกันนะคะคนแรกไมลี่ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ
พี่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่คาเฟ่ที่ฮิตคาเฟ่หนึ่งนะคะ ในช่วงคริสต์มาสนี้เพราะเขาแต่งธีมอย่างสวยงามมากมายเลยค่ะ ซึ่งคาเฟ่นี้ก็คือ unbirthday cafe ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็มีมุมถ่ายรูปยังไงบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ มุมถ่ายรูปอันนี้นะคะคือมุมฮิตมากทุกคนมาเราต้องมาถ่ายนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกเก้าอี้อะไรตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสหมดเลยนะร้านน่ารักมากๆ เราลืมบอกไปที่เห็นคิ้วเราแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เราไม่ได้เขียนเข้มนะ เราเพิ่งไปสักคิ้วมานะคะ ก็ขออภัยในคลิปนี้ด้วยพอดีมันมาเที่ยวระหว่างคลิปพอดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านแห่งที่ 2 กันแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Sundays นะคะ จะเป็นของคาวนะก็เดี๋ยวมากินข้าวเช้ารวบกับกลางวันกันไปเลยนะคะ เมื่อกี้เลยกินที่คาเฟ่มาแค่นี้นิดหน่อยพอ เดี๋ยวไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับร้านนี้นะคะ พวกเราเน้นกินไม่เน้นถ่ายนะ หิวแล้วต้องการของคาว <laughs> ตอนนี้เป็นประมาณเกือบ 11 โมง อันนี้นะคะเมนูที่พวกเราสั่งกันมานะคะ อันแรกเลยเป็นสปาเกตตี้น้ำพริกนรกมันกุ้ง เพิ่มเบคอนนะคะ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็อันที่2นะคะ เป็นข้าว ไข่เยิ้มต้มยำกุ้ง ใช่ น่ากินมากๆนะคะ เดี๋ยวกินกันก่อนนะคะ หิวแล้ว
ไข่กุ้งจะหวานๆค่ะ ตัดกับเส้นที่แบบเป็นน้ำพริกเผ็ดๆหน่อย เป็นรสชาติที่หาทานไม่ได้ที่ไหน
เหมือนลูกเจ้าของมาเอง ชอบมากอะสปาเกตตี้ อันนี้มีมุมถ่ายรูปนะคะ มุมนี้ดีมาก มันจะเป็นโค้งๆวงกลมนะทุกคน ขาวๆน่ารักดีโทนเสื้อผ้าก็เป็นขาวชมพูนะคะ น่ารักมาก อันนี้นะคะเราก็พามาอยู่กันที่ cafe แห่งที่ 3 นะคะ ชื่อว่า Brioche from heaven นะคะ ซึ่ง cafe นี้ค่ะอยู่ในย่านสีลมนะคะทุกคนก็คือจะเห็นบรรยากาศนี้เลย ตกแต่งเหมือนเมืองนอกมากๆ แล้วก็ตอนกลางวันเขาจะเปิดไฟที่หน้าร้านไว้ให้ด้วยนะคะถ่ายรูปกันได้อย่างสวยงามเลย จริงๆแล้วถ้าใครจะมาแนะนำว่าควรมาแต่เช้า เพราะว่าอันเนี้ยเรามาถึงประมาณเที่ยงครึ่ง แต่มันไม่มีคิวมา 3 คนนะเขาบอกว่ารอคิวตอน 3 โมงครึ่งเพราะว่าโต๊ะอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะอยู่แค่ข้างนอกตรงหน้าร้านตรงนี้นะคะ ข้างในจะมีโต๊ะอยู่แค่ประมาณสัก3โต๊ะอะไรพวกนี้เล็กๆนะคะ ไม่ต้องรอคิวข้างนานแต่ถ้าใครจะสั่งกลับบ้านนี่คือสั่งได้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปชวนพิสมัยคาเฟ่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่ที่อารีนะคะทุกคน ซอยมันจะค่อนข้างเล็กนะ แนะนำว่าถ้าใครมีรถมานี่อาจจะจอดยากนิดนึงนะคะมันต้องจอดแนบข้างกับในซอยเล็กๆเอา เสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่ก็คืออาจจะเป็นนั่งตุ๊กๆ ไม่ก็แท็กซี่เข้ามาน่าจะสะดวกกว่านะคะ ที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะคะ ค่อนข้างสวยก็หลบคนเอาถ่ายได้แน่นอนทุกคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ จบแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ cafe ของพวกเราเป็น cafe ธีมคริสต์มาสหมดเลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ได้นะคะ บ๊ายบาย